สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง เป็นทรงเปิดข้างหลังทุยนะครับ หลังประมาณรองทรงกลางนะครับ ด้านบนจะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับลูกค้าขอนะครับ จะเป็นการตัดเลี้ยงผมไว้ด้านบนนะครับ หัวนี้จะเป็นผมชี้นะครับ ก็ต่อห่าง ผมจะขึ้นด้วยฟันเปล่าไปเลยนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นขอบอยู่อย่างนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น 0.5 นะครับ เก็บงานตอนหลังนะครับนี่ครับ มันจะเป็นขอบนะครับ เดี๋ยวเอา 0.5 มาสะบัดนะครับง่าย หรือจะใช้หวีเก็บเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะตามด้วย 0.5 ตอนหลังอีกนะครับ เก็บงานนะครับ เก็บขอบ มันจะดูละมุนกว่านะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับหัวนี้ค่อนข้างจะงานยากนิดนึงนะครับ ตรงข้างใบหูนะครับ จะเป็นหลุมนะครับ เอาที่ตัดมาให้ดูแบบโอเคสุดเลยครับ ตัดตามคลิปไปเลยนะครับ สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับ ทั้งรูปศีรษะนะครับ ก็เส้นผมนะครับ หลายอย่างครับองค์ประกอบครับ ตัดสวยไม่สวยแต่เราก็เก็บให้เนียนที่สุดนะครับ ตัดให้ดูดีที่สุดนะครับ ข้างหลังครับขึ้นแบบนี้เลยนะครับฟันเปล่าเลยนะครับ กลางหูนะครับ ขึ้นไปแค่กลางหูนะครับเพราะเป็นรองทรงกลางนะครับ ลูกค้าจะเลี้ยงผมไว้นะครับ ไว้ตัดทูบ็อกนะครับ วิธีนี้ถ้าใครยังไม่ชำนาญผมยังไม่แนะนำให้ทำนะครับ แนะนำให้ใส่เป็นฟันรองเบอร์ 1ก่อนนะครับ หรือตัดขึ้นทรงด้วยหวีนะครับ เพราะงานฟันเปล่ามันโอกาสมันพลาดเยอะนะครับ โอกาสพลาดมีสูงเลยนะครับ ตอนนี้ผมลงฟันรองบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยลองลงแบบฟันเปล่าบ้างนะครับ เราเริ่มถนัดอันไหนแล้วเราก็ลองเปลี่ยนวิธีตัดดูนะครับ ให้ตัดได้หลายวิธีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะมีวิธีการตัดโดยขึ้นทรงด้วยหวีนะครับ ฟันรองแล้วก็หวีแล้วก็ขึ้นทรงด้วยฟันเปล่านะครับ ตัดให้ได้ 3 อย่างนี้นะครับ ฝึกเลยนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ ไว้ให้ช่างใหม่ๆ หรือช่างเก่าๆนะครับ อยากจะแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ ก็ให้เข้ามาดูนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าให้ถ่ายผมจะถ่ายลงทุกงานเลยนะครับ ต่อไปผมใช้เป็น 0.5 นะครับ ลบขอบนะครับ เนี่ยครับขอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะละมุนเลยนะครับ ไปดูนะครับ ยกฟันลงนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับสะบัดเชื่อมไปเลยนะครับ ขอบหายแล้วนะครับ ง่ายมากครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ ตัดผมครับ เอาที่เราถนัดนะครับ ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขาครับ มี108วิธีนะครับ เทคนิคการตัดนะครับ แล้วแต่เราจะถนัดนะครับ 0.5 นะครับ ผมสะบัดเชื่อมนะครับ ที่เป็นขอบนะครับ แล้วมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเปิดข้างแล้วก็หลังรองทรงกลางนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม